คุณรู้ไหมครับ ตำนานดอกทิวลิป ฟองสบู่แรกของโลก สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ผมอยากให้คุณลองจินตนาการถึงดอกทิวลิปสักดอกหนึ่งครับ ดอกไม้รูปทรงถ้วย สีสันสดใส ที่เราเห็นกันทั่วไปตามร้านดอกไม้หรือตามหน้าจอมือถือ ถ้าวันนี้ผมเดินไปบอกขายดอกทิวลิปให้คุณในราคาดอกละ ยี่สิบ บาท คุณก็คงจะเฉยๆใช่ไหมครับ หรือถ้าสวยหน่อยก็น่าจะสักร้อยสองร้อยบาท แต่คุณเชื่อไหมครับว่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ดอกไม้ชนิดเดียวกันนี้ เคยมีราคาแพงกว่าทองคำแพงกว่าเพชร และแพงขนาดที่ว่าทิวลิปเพียงหัวเดียว สามารถแลกกับคฤหาสน์หรูริมคลองในกรุงอัมสเตอร์ดัมได้ทั้งหลัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องราวที่เป็นตำนาน และเป็นบทเรียนบทแรกของโลกทุนนิยมครับ เรื่องราวของทิวลิปเมเนีย หรือวิกฤตดอกทิวลิปครับ วันนี้เราจะย้อนเวลากลับไปในช่วงศตวรรษที่ สิบเจ็ด หรือประมาณปีคศ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ ยุคนั้นคือยุคทองของเนเธอร์แลนด์ครับ ลองนึกภาพประเทศเล็กๆ ที่ร่ำรวยมหาศาลจากการค้าขายทางทะเล กองเรือดัตช์เดินทางไปทั่วโลก บริษัท วี โอ ซี หรือ Dutch East India Company กลายเป็นบริษัทข้ามชาติแห่งแรกของโลก พ่อค้าชาวดัตช์รวยล้นฟ้า และเมื่อคนเรารวยขึ้น สิ่งที่ตามมาคืออะไรครับ ใช่ครับ การแสวงหาสถานะสังคมและของสะสมที่แสดงความมั่งคั่ง และสิ่งที่เข้ามาตอบโจทย์คนรวยในยุคนั้น ไม่ใช่นาฬิกาหรูหรือรถสปอร์ต แต่มันคือดอกไม้หน้าตาแปลกประหลาดที่นำเข้ามาจากอาณาจักรออตโตมัน หรือตุรกีในปัจจุบัน ที่ชื่อว่าทิวลิปครับ ในตอนแรกทิวลิปเป็นของเล่นของชนชั้นสูงและนักพฤกษศาสตร์ เพราะมันปลูกยากและทนอากาศหนาวของยุโรปได้ดี แต่จุดเปลี่ยนที่ทำให้ทิวลิปไม่ใช่แค่ดอกไม้ มันเกิดขึ้นจากความบังเอิญทางธรรมชาติที่โหดร้ายแต่สวยงามครับ มันคือไวรัสครับ หรือโมเสกไวรัส ปกติทิวลิปจะเป็นสีพื้นๆ แดงล้วน เหลืองล้วน แต่มีทิวลิปบางหัวที่ติดไวรัสทำให้กลีบดอกของมันเกิดลวดลายด่างที่วิจิตรบรรจง เป็นลายเปลวเพลิง ลายขนนก สีแดงสลับขาว สีม่วงสลับเหลือง ซึ่งในยุคนั้นไม่มีใครรู้วิทยาศาสตร์เบื้องหลัง รู้แต่ว่ามันสวย มันหายาก และมันควบคุมไม่ได้ ยิ่งลายแปลก ยิ่งหายาก ยิ่งแพง ราชินีแห่งทิวลิปในยุคนั้นมีชื่อว่าเซมเปอร์ออกัสตัสหรือเซมเปอร์ออกัสตู เป็นทิวลิปสีขาวที่มีลวดลายเปลวเพลิงสีแดงเลือดนกพาดผ่าน ว่ากันว่าหัวพันธุ์ของมันมีน้อยมากจนนับจำนวนได้ ราคาของมันพุ่งทะยานไปถึงจุดที่คนธรรมดาจินตนาการไม่ถึง เข้าสู่ช่วงปี หนึ่งหกสามสี่ ถึง หนึ่งหก
หกสามหก ความต้องการทิวลิปเริ่มลามจากเศรษฐีลงมาสู่ชนชั้นกลาง และลามไปถึงชาวบ้านร้านตลาด ช่างไม้ ช่างก่ออิฐ คนกวาดปล่องชไม แม้แต่สาวใช้ ทุกคนเริ่มเอาเงินเก็บมาเก็งกำไรทิวลิปทำไมล่ะครับ เพราะพวกเขาเห็นเพื่อนบ้านซื้อหัวทิวลิปมาวันนี้ อีกอาทิตย์หนึ่งขายต่อได้กำไรสิบเท่า ใครล่ะจะไม่อยากได้เงินง่าย ๆ แบบนี้ ตลาดค้าขายทิวลิปไม่ได้อยู่ในตลาดหลักทรัพย์หรูหรานะครับ แต่มันเกิดขึ้นในโรงเหล้าครับ พ่อค้าตลาดกันตามร้านเหล้าจิบเบียร์สูบซิการ์แล้วก็ประมูลหัวทิวลิปกัน และตรงนี้เองครับ ที่นวัตกรรมทางการเงินที่เรียกว่า Futures Contract หรือสัญญาซื้อขายล่วงหน้า ได้เข้ามามีบทบาทอย่างเต็มรูปแบบเป็นครั้งแรก ๆ ของโลก คุณต้องเข้าใจธรรมชาติของทิวลิปก่อนว่า มันจะบานแค่ช่วงฤดูใบไม้ผลิ และช่วงที่ขูดหัวมาขายได้คือช่วงฤดูร้อน แต่ความโลภมันรอไม่ได้ครับ คนอยากซื้อขายกันตลอดทั้งปี พวกเขาจึงเริ่มซื้อขายกระดาษสัญญากันครับ ฉันขอซื้อลูกทิวลิปที่จะเกิดจากแม่พันธุ์หัวนี้ในอีก หก เดือนข้างหน้า ทั้งคนซื้อและคนขายไม่มีใครเห็นของจริง มีแต่กระดาษสัญญาที่เปลี่ยนมือกันไปมา คนดัตช์เรียกภาวะนี้ว่า Wijnhandel หรือแปลเป็นไทยได้แสบสันว่า การค้าขายในสายลม มาถึงปี หนึ่งหกสามเจ็ด ฟองสบู่ลูกนี้ก็พองจนสุดขีด ราคาหัวทิวลิปพันธุ์หายากหนึ่งหัว มีมูลค่าเท่ากับข้าวสารสองเกวียนข้าวไรสี่เกวียน วัวอ้วนๆสี่ตัว หมูแปดตัว แกะ สิบสอง ตัว ไวน์สองถังใหญ่ เบียร์สี่ถัง เนยพันปอนด์ชีสหนึ่งพันปอนด์เตียงนอน เสื้อผ้า และถ้วยเรือน ทั้งหมดนี้แลกได้เพียง หัวหอมเพียงหัวเดียวครับ มีเรื่องเล่าตลกร้ายระดับตำนานเรื่องหนึ่งครับ เล่ากันว่า มีกะลาสีเรือคนหนึ่งเพิ่งกลับมาจากต่างแดน เดินเข้าไปในสำนักงานของพ่อค้าผู้ร่ำรวย พ่อค้ายุ่งอยู่เลยให้กะลาสีนั่งรอ กะลาสีเห็นหัวหอมว่างอยู่บนเคาน์เตอร์ คิดว่าเป็นหัวหอมธรรมดาที่กินกับปลาแฮริ่งด้วยความหิว เขาก็เลยหยิบมันใส่กระเป๋า แล้วเดินไปกินเงียบๆ อนิจจังครับ หัวหอมหัวนั้น คือหัวทิวลิปพันธุ์เซมเปอร์ออกัสตัสที่มีมูลค่าเท่ากับค่าจ้างของกะลาสีคนนั้นตลอดทั้งชีวิต เมื่อพ่อค้ารู้เรื่องกะลาสีผู้น่าสงสารก็ถูกจับขังคุกครับ นี่คือความบ้าคลั่งที่เกิดขึ้นจริง แต่คุณผู้ฟังครับกฎของฟองสบู่มีอยู่ข้อเดียวที่แน่นอนเสมอก็คือ สิ่งที่ขึ้นไปเกินพื้นฐานความเป็นจริง สุดท้ายจะต้องตกลงมาสู่พื้นดิน เดือนกุมภาพันธ์ปี หนึ่งหกสามเจ็ด หายนะมาเยือนโดยไม่มีสัญญาณเตือนล่วงหน้า ณ การประมูลทิวลิปที่เมืองฮาเลม ผู้ซื้อก็เริ่มเปิดราคาตามปกติ แต่ครั้งนี้ไม่มีใครยกมือครับ ความเงียบเข้าปกคลุมทั้งห้อง ผู้ซื้อพยายามลดราคาลงมา ก็ยังไม่มีคนซื้อ ลดลงมาอีกก็ยังเงียบ วินาทีนั้นเองครับที่ความมั่นใจพังทลายลง จากความเชื่อที่ว่าราคามีแต่จะขึ้น เปลี่ยนเป็นความตระหนักรู้ว่า นี่มันก็แค่ดอกไม้เหี่ยวๆที่ไม่มีใครต้องการจริง ๆ นี่หว่า ความกลัวแพร่กระจายเร็วกว่าไวรัสครับ ข่าวการประมูลล่มที่ฮาเลมแพร่ไปทั่วประเทศภายในไม่กี่วัน ทุกคนแห่กันเทขายทิ้งทันที จากราคาเท่าบ้าน ร่วงลงมาเหลือเท่าหัวหอมแกงจืดภายในชั่วข้ามคืน คนที่ถือสัญญาซื้อขายล่วงหน้าไว้กลายเป็นกระดาษเปล่าที่ไร้ค่า คนที่เสียบ้านเสียวัวเสียควาย มาซื้อทิวลิปเพื่อหวังจะรวยทางลัด หมดเนื้อ หมดตัวครับ เกษตรกรที่ปลูกทิวลิปปฏิเสธที่จะส่งมอบของ เพราะรู้ว่าคนซื้อไม่มีเงินจ่าย คนซื้อก็บอกว่า ฉันไม่เอาแล้วสัญญาเป็นโมฆะเพราะราคาตลาดมันพังแล้ว เกิดคดีความฟ้องร้องกันวุ่นวายไปทั่วประเทศศาลเนเธอร์แลนด์พิจารณาคดีไม่ทัน จนรัฐบาลต้องเข้ามาแทรกแซง โดยประกาศให้สัญญาเก็งกำไรส่วนใหญ่เป็นโมฆะหรือให้จ่ายค่าปรับเพียงเล็กน้อยเพื่อยกเลิกสัญญา สุดท้าย คนที่เจ็บที่สุด ก็คือคนที่เข้ามาในวงจรนี้เป็นคนสุดท้าย แม้ว่านักประวัติศาสตร์เศรษฐกิจยุคใหม่จะมีข้อมูลแย้งว่า วิกฤตครั้งนั้น อาจจะไม่ได้ทำให้เศรษฐกิจเนเธอร์แลนด์พังพินาศทั้งประเทศอย่างที่เล่าลือ เพราะคนรวยจริงๆ ก็ยังรวยอยู่ดีครับ แต่สำหรับนักแม่รายย่อยพ่อค้ามาใหม่ และคนทั่วไปที่หลงระเริงไปกับไฟแห่งความโลภชีวิตพวกเขาพังทลายครับ เรื่องราวของทิวลิปเมเนียผ่านมาเกือบ สามร้อย ปีแล้วครับ แต่ทำไมเรายังต้องพูดถึงมันครับ เพราะถ้าคุณลองเปลี่ยนคำว่าทิวลิปเป็นคำว่าหุ้น .com ในปี สองพัน เป็นคำว่าอสังหาริมทรัพย์ในปี สองพันแปด หรือเป็นคำว่าคริปโตเคอเรนซีหรือ เอ็น เอฟ ที รูปมีมรูปหินในยุคปัจจุบัน คุณจะเห็น pattern เดิมเป๊ะเลยครับ มีของใหม่ที่ดูน่าตื่นเต้น ราคาเพิ่มขึ้น คนเริ่มสนใจ สื่อประโคมข่าว คนทั่วไปแห่กันเข้ามาเพราะกลัวตกรถ ราคาพุ่งเกินพื้นฐานไปไกลลิบ และสุดท้าย ความเป็นจริงก็ดิ่งมันกลับลงมาสู่พื้นดิน บทเรียนจากดอกทิวลิปไม่ได้สอนให้เราเกลียดการลงทุน หรือเกลียดสิ่งใหม่ๆนะครับ ดอกทิวลิปเองมันไม่ได้ผิดอะไรครับ มันยังคงเป็นดอกไม้ที่สวยงาม และสร้างรายได้มหาศาลให้เนเธอร์แลนด์จนถึงทุกวันนี้ แต่สิ่งที่ผิดคือ จิตวิทยาของมนุษย์ครับ ความโลภที่อยากรวยเร็วโดยไม่ศึกษา และความกลัวที่จะตกรถ ออสการ์ไวลด์เคยกล่าวประโยคหนึ่งที่อธิบายเรื่องนี้ได้ดีที่สุดก็คือ "A cynic is a man who knows the price of everything and the value of nothing" ก็คือคนที่มองโลกในแง่ร้ายคือคนที่รู้ราคาของทุกสิ่ง แต่ไม่รู้คุณค่าของอะไรเลย ในยุคนั้น คนรู้ราคาของทิวลิปว่ามันแลกบ้านได้ แต่ลืมมองคุณค่าที่แท้จริงว่ามันก็แค่ดอกไม้ที่มีอายุขัยไม่กี่วัน วันนี้ก่อนที่คุณจะตัดสินใจลงทุนในอะไรก็ตามที่ราคากำลังพุ่งแรง ไม่ว่าจะเป็นหุ้นเหรียญหรือที่ดิน ลองถามตัวเองดูนะครับว่า คุณกำลังซื้อมันเพราะคุณค่าที่แท้จริงของมัน หรือคุณกำลังซื้อมันเพราะบอกว่าจะมีใครสักคนที่โง่กว่าคุณมารับซื้อต่อในราคาที่แพงกว่า เพราะถ้าคุณหาคนนั้นไปเจอ โปรดจงระวัง เพราะคนคนนั้นอาจจะเป็นตัวคุณเอง และนี่คือตำนานของดอกทิวลิปครับ ฟองสบู่แรกที่สอนให้โลกรู้ว่า บางครั้งความสวยงามที่เคลือบยาพิษ ก็มาในรูปแบบของกราฟราคาที่พุ่งขึ้นฟ้า ขอบคุณครับ